สวัสดีครับ The Planet Power ครับ วันนี้ผมมาติดตั้งอินเวอร์เตอร์แล้วก็ระบบโซลาร์เซลล์ออนกริด ขนาดอินเวอร์เตอร์นะครับ 30 กิโลวัตต์ INVT Yellow Boy ส่วนแผงโซล่าเนี่ยนะครับ ขนาด 24 กิโลวัตต์ ใช้ Suntech Mono Half Cell Half Cut 400 วัตต์ ทั้งหมด 4 string 60 แผ่นนี่นะฮะแยก string มาอย่างนี้นะครับ ชุดที่ 1 2 3 4 นะครับ4 string string ละ 15 แผงแรงดันอยู่ 700 VOC 700 กว่านะครับ Open Volt ตอนนี้ 16 นาฬิกา4โมงเย็น ได้อยู่ 600 กว่า ถือว่าไม่เลวนะครับ เราลองมาดู หน้าจอกันนิดนึง INVT นะครับจะมีจุดสังเกตอยู่ง่ายมากอยู่ 1 จุด มันจะเป็นลักษณะเหมือนสัญญาณไฟจราจร ไฟเขียว ไฟเหลือง แล้วก็ไฟแดง เมื่อใดที่ท่านที่เป็นช่างเริ่มติดตั้งหรือติดตั้งเองที่บ้านแล้วเปิดระบบ ให้เปิด DC ก่อนนะครับ ก็คือเปิด DC ฝั่งอินเวอร์เตอร์ก่อน แล้วค่อย setting ตั้งค่านะครับ ให้ตั้งค่าเขา หลังจากนั้น มันถึงจะขึ้นเป็นไฟ run แต่ก่อนจะตั้งค่ามันจะขึ้นเป็นไฟ warn ไฟเตือนนะครับ เป็นไฟเตือนไว้นะฮะ วันนี้ ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงมาแล้วนะครับ 2 กิโลวัตต์ ที่นี่จะต้องได้อย่างต่ำวันละ 100 กิโลวัตต์ต่อวันนะครับ เราลองมาดูซิว่า ตอนนี้ 6.13 กิโลวัตต์ ก็แดดเริ่มจะลงแล้วนะครับ 6.12 กิโลวัตต์ เดี๋ยวผมอาจจะมาทำให้อีกทีตอนประมาณเที่ยงๆนะครับ หรือสัก 11 โมงหรือบ่ายโมงประมาณนี้ ก็ช่วงที่มาส่งงานนะเราให้ดูว่าระบบทำงานยังไงนะครับ คลิปนี้จะยาวนิดนึงผมเอาให้ดูสำหรับ มือใหม่นะครับ มือใหม่ก็คือทั้งมือใหม่ผู้ใช้และมือใหม่ช่างนะครับ ตู้นี้เป็นตู้ safety นะครับ ตู้ safety ป้องกันระบบเราก็มาดูตู้ก่อน ในนี้จะแบ่งเป็น2 part นะครับ part บนเนี่ยผมใส่ให้เป็น DC Protector ก็แบ่งให้เป็น 4 ชุด ก็คือภาษาโซล่าเราเรียกว่า 4 string นะครับ string ที่ 1 ก็จะมีอุปกรณ์อยู่ 3 ตัว 1 2 3 แล้วก็ 1 2 3 3 4 ส่วน part ล่างนะครับ part ล่างจะเป็น part AC Protector นะครับ ก็จะต้องเริ่มมันจะเริ่มต้นด้วย Breaker Main นะครับ RCCB แล้วก็ Surge Protection นะครับ ก็จะมี การเดินสายป้องกัน สายเราใช้เบอร์ 16 นะครับ กับเบรกเกอร์ 63 แอมป์ ก็ ตู้ main ส่วนตู้ main ของที่นี่จะเป็นแบบนี้ นะฮะ เรามาใช้ตัวล่างนี้นะครับ ก็ติดสติกเกอร์ป้องกันไว้หน่อยนึง แล้วก็ใช้ สติกเกอร์ติดไว้ให้ว่าเนี่ยของโซลาร์เซลล์เพราะฉะนั้นโดยระบบก็จะเป็นประมาณนี้เนี่ยนะฮะ ตู้ main ตึกนะครับ ตู้ safety แล้วก็ อินเวอร์เตอร์ เดี๋ยวผมจะ insert เป็นภาพ การติดตั้งแผงไว้ให้ใน Facebook ผมแล้วกันเราค่อยไปติดตามดูนะครับ ถ้าท่านใดสงสัยเรื่องการ setting ค่าการต่อการประกอบอะไรก็ยินดีนะครับ ติดต่อผมมาได้เลยที่เบอร์โทรศัพท์ 085 912 0087 สันติสุขวิรพันธ์ The Planet Power และ Solar Academy ขอบคุณครับ สวัสดีครับ